เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าใครพลาดเนี่ยเสียดายไปปีหน้าเลยนะครับเลขไมล์ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วพี่นะ 16,000 กิโลเมตรนะสำหรับตัว Toyota Camry 2.5 Sport นะครับปี 2022 รถของมิตซูบิชิซูมิโตโมนะฮะแล้วก็ใช้ที่ในหน่วยงานของกองทัพอากาศนะฮะกองบิน 41 นะครับที่เชียงใหม่นะสวยสดงดงามพี่นะฮะโอ้โหคันนี้บอกเลยว่าไม่มีที่ตินะเป็นสีบรอนซ์ตัวใหม่ของทางโตโยต้าด้วยนะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับนะราคาดีด้วยนะออกห้าง1,475,000นะครับนะฮะพี่ยนต์ขาย 949,000 บาทนะฮะเบาะไม่มีช้ำนะฮะคันนี้มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับนะสวยทุกจุดเหมือนป้ายแดงยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะนะคันนี้นะผมบอกเลย <laughs> นะเดี๋ยวอาบน้ำนะเดี๋ยวล้างหน่อยนะฮะใส่ป้ายแดงเข้าไปเนี่ยคือป้ายแดงเลยพี่นะป้ายแดงค้างสต็อกเลยนะ16,000 โลครับนะยังไงดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะโทรหาผมได้เลยครับไปกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือ2แอคคอร์ดมือ2นะฮะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับนะฮะสำหรับคันนี้ที่เข้ามาใหม่นะฮะต้องบอกเลยว่าต้องไวนิดนึงนะฮะย้ำนะฮะไวนิดนึงนะครับเอาจุดขายของคันนี้ก่อนเลยนะเลขไมล์ 16,000 โลเท่านี้นะครับ เลขไมล์ย้ำอีกที 16,000 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็เป็นรถของหน่วยงานรถเช่านะครับเช่ามีที่มาที่ไปนะพี่นะคันนี้ใช้อยู่ในกองบิน 41 นะครับขออนุญาตนะที่เอ่ยนามนะนี่ แล้วก็เป็นรถของบริษัทมิตซูบิชิซูมิโตโมนะครับบริษัทรถเช่าพี่นะมีที่มาที่ไปชัดเจนครับ 16,000 โลยังไงเห็นคลิปนี้แล้วให้ไวนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับคันนี้เป็น Toyota Camry 2.5 Sport นะฮะปี 2022 พี่นะฮะตัวเริ่มต้นในส่วนของในโฉมของตัว Minor Change นะครับสวยมากนะทะเบียน 3 ไข่ธง 6911 นะฮะโอ้โหเป็นสีบรอนซ์ตัวใหม่ของทางโตต้าด้วยนะปี 2022 นะครับ 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นพี่นะฮะจนถึงปีนี้ปี 26 นะครับปี 26 นะฮะใช้ไป 16,000 กิโลเมตรตั้งแต่รถ 4 ปีนะครับโอ้โหใช้น้อยมากนะได้เป็นของ ระดับนะของผู้บัญชาการนะครับผมว่าอย่างนั้นนะครับรถสวยด้วยพี่ใช้อยู่ที่เชียงใหม่แล้วกันนะครับนะ กองบิน 11 อยู่เชียงใหม่ครับ นะฮะแล้วก็เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มคันนี้ต้องบอกว่าป้ายแดงชัดๆผมบอกเลยป้ายแดงชัดๆเดี๋ยวล้างหน่อยนะรถเพิ่งเข้านะยังไม่ได้ล้างนะครับนะใครสนใจเข้ามาดูรถได้ก็ เบอร์ผมด้านล่าง 0932699898 นะครับเดิมทุกอย่างพี่ผมบอกเลยเดิมทุกอย่างฟิล์มน่าจะประมาณ60นะฮะหน้าเดิมท้ายเดิมครับนะด้านหลังท่อคู่นะสำหรับตัว 2.5 นะ คันนี้แรงดี209แรงม้า250นิวตันเมตรนะแรงบิดดึงๆเลยนะครับเดิมจริงๆพี่เดิมทุกชิ้นส่วนนะฮะไม่มีสะกิดนะสีเดิมทุกหยด ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับล้อ17นะฮะแม็กเป็น17 นิ้วนะฮะยางเป็นบิสโตนะฮะปี 2022 นะฮะติดรถมาเลย ยางติดรถมาเลยนะฮะนะครับแล้วก็ดอกลึกๆเลยคันนี้นะครับราคาแล้วกันนะคันนี้เนี่ยออกห้างอยู่1,475,000 บาทนะฮะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 949,000 บาทนะฮะเหมาะสมกับราคาเลยพี่นะของดีต้องอย่างนี้นะฮะของดีต้องราคานี้นะครับภาษีพรบนะฮะ นะครับพฤศจิกายนนะครับปี 69 พี่นะสติ๊กเกอร์เข้าออกนะฮะกองบิน 46 นะฮะนะครับกองบิน41พี่เชียงใหม่นะครับภาษีพรบครับนี่แปะให้เห็นเลยนะฮะ ถูกต้องตามสัญลักษณ์ทุกอย่างนะฮะนะครับ209แรงม้าพี่นะฮะแคมรี่ทะเบียน 6911 นะฮะนะครับชัดเจนนะฮะ คันนี้ชัดเจนเลยพี่ ใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะให้ไวแล้วกันนะครับผมให้ดูรอบนอกก่อนนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light ครับด้านล่างเป็นสปอตไลท์ เท่าที่ดูยังไม่มีสะกิดไม่มีตรงไหนเลยนะครับสีเดิมทุกอย่าง นะได้เป็นสีบรอนซ์ตัวใหม่ด้วยนะคันนี้เดี๋ยวต้องล้างนะฮะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเองผมถ่ายคลิปในวันเด็กนะฮะวันนี้วันที่10นะฮะโอ้โหวันเด็กด้วยวันที่10นะฮะวันเสาร์ที่10นะครับช่วงเช้านะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในตัวรถนะครับ มาครับมาดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับภายในเบาะสีดำนะฮะนะครับแล้วก็บอกว่าต้องบอกว่านี่คือสภาพป้ายแดงจริงพี่ดูสภาพหนังนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวซูมมาเห็นชัดๆเลยแล้วกันนะนี่ หนังเดิมนะครับได้เดิมพี่ปีกเบาะอยู่เท่าไหนก็เท่านั้นเลยนะครับชูชันอย่างนี้เลยนะฮะไม่มียับครับผมนะฮะไม่มียับนี่คือฝั่งคนขับนะพี่ดูสภาพโอ้โหได้ไปเนี่ยใครได้ไปผมยินดีด้วยเลยนะฮะสภาพวันนี้หนึ่งในหลายพันคันนะที่เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะแล้วเลขไมล์ประมาณนี้ด้วยนะครับ 16,000 โลพี่ นี่ เบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับพนักพิงเลยฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วก็คันเร่งมันเบรกลึกๆนะฮะลึกๆเลยแผงประตู ได้สภาพเดิมไม่ช้ำนะครับ 16,000 โลพี่ใช้น่าจะปีละ 4,000 โล โอ้โห รถประจำตำแหน่งนะผมว่านะครับติดฟิล์ม 3M นะเรียบร้อยนะฮะ soft touch เดิมสวยกระจกโล่งออโต้ทั้ง4บาน พับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ เนี่ยปุ่มกดมี traction control เปิดฝาท้ายฝาถังนะ push start นะครับพวงมาลัยหนังเดิมพี่โอ้โห คราบไคลยังไม่มีติดเลยนะครับดูแลดีจริงๆนะ ครับแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยบอกคนข้างๆนะฮะโอ้โห ได้พี่ได้สภาพนี้นะแล้วก็หัวเกียร์พี่ นี่คือป้ายแดงนะผมบอกเลยว่านี่คือป้ายแดงนะฮะพวงมาลัยไม่ใช่ กุญแจ2ดอก ครบถ้วนมีสำรองให้ด้วยนี่นะฮะครบถ้วนพี่ คันนี้ไม่มีที่ตินะฮะนะครับพยายามรองพื้นเดิมๆนะฮะพรมปูพื้นด้านล่างแคมรี่ ไม่มีที่ติครับนะให้ไวแล้วกันนะ มาฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะ1 2 3มาขึ้นมาละ ปึ๊บ เลขไมล์ที่ปรากฏนะฮะ นี่ front ของ Camry ขึ้นมาแล้วนะสำหรับตัว Minor Change นะครับจะไม่ได้เป็นรันเวย์นะครับ ไฟโชว์ที่ปรากฏตอนนี้มีในเรื่องของตัวแรงดันลมยางแค่นั้นเองตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะถือว่าดีนะครับล้อไหนอ่อนก็เติมล้อนั้นนะฮะเลขไมล์ที่ปรากฏพี่ 16,555 กิโลเลขสวยด้วย 1655 นะไฟโชว์อื่นไม่มีครับ นะฮะมีแค่แรงดันลมยางแค่นั้นเองพี่แอร์แบ็กมีให้ 7 ใบนะฮะฝั่งคนขับคนข้างๆนะ2เลยนะเสา A อีก2นะครับผมหัวเข่าอีก1นะฮะด้านหลังอยู่ใน 2C อีก2รวมเป็น7นะฮะ นี่โอ้โห คอนโซลหน้าๆนะฮะ แสงดีมากพี่คอนโซลหน้าๆชัดๆนะฮะ แล้วก็ที่เก็บของใส่ของ soft touch ตัวนี้ไม่มี ambient light นะ แอร์แบบแยกซ้ายขวานะครับ นะปรับ auto ได้ ด้านล่างเป็น wireless charger นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์นะวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้นะครับแต่หัวเกียร์นี่สวยมาก หัวเกียร์นี่เป็นดัชนีชี้วัดการใช้งานของรถได้เลยนะครับตำแหน่งเกียร์ชัดเจนถุงเกียร์ไม่ขาดนะเป็นโคมมือฟ้าพี่นะครับ นะฮะสวยสดจริงๆอันนี้ เบาะสวย ไม่มีช้ำนะฮะไม่ช้ำเลยคือได้สภาพในวันที่ออกรถเลยนะครับ แล้วก็พลาสติกติดยังอยู่เลยนะ มีกระจกให้มีไฟให้นะครับ มีที่ใส่แว่นนะครับแล้วก็ไฟส่องแผนที่ ฝั่งคนขับครับนี่โอ้โหยังอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยพี่ผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มอ่ะนะฮะมีบันทึกกล้องหน้าให้ด้วย นะครับ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ครับ มีมาให้ มาดูแถว2กันต่อนะเดี๋ยวผมเปิดไฟแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวไฟเกาะทางและฝาหน้าฝากระโปรงหน้าแล้วกัน มาครับ 16,000 โลพี่ให้ไวแล้วกันนะครับแผงประตูครับให้ดูชัดๆฝั่งนี้น่าจะไม่เคยนั่งเลยนึงน่าจะไม่เคยมีการขึ้นลงฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ นี่ นะฮะพยางลงพื้นครบถ้วนครับ นะมีน้ำยาปรับอากาศด้วยนะทางคนใช้เดิมน่าจะใส่มาแล้วครับผม โอ้โหจิ๊บจริงๆไม่มียับนะพี่ดู ไม่มียับจริงๆ นี่ด้านหลังนะน่าจะใช้งานในครอบครัวด้วยนะหรือว่ารถประจำตำแหน่งผมว่าน่าเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับมีคนขับหรือว่าคนนั่งหลังด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะมีคนขับคนเดียวนะครับแต่คิดว่าน่าจะมีคนขับคนเดียวนะครับล้อแม็กไม่คู่เลยพี่ นะครับยางเป็น Bridgestone นะฮะ นะครับ215 50 57นะฮะ นะครับปี2022ครับพี่ ปลายปีด้วยนะ30 22ม่านหลังม่านส่วนตัวมีให้คันนี้มีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้านบนหลังคา ไม่บุบไม่ระยิบนะคันนี้ไม่มีสลูปนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตัว60 ปีนะผมบอกว่าคันนี้ปี22แท้ ด้านหลังไฟติดครบนะไฟเต็มนะสำหรับ Metro Mission เซ็นเซอร์ถอย4จุดนะครับแล้วก็โคมไฟสวย โอ้โห สีเงามากนี่ขนาดไม่ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างนะฮะพี่ดู เป็นอาร์คนะฮะ ซีลกาวเดิมฝาโคมไฟเดิมครับ อ่ะดูนี้หน่อยนี่ น็อตฝาไม่เคยถอดนะครับ ฝั่งนี้ สวยจัดจริงๆพี่นะครับกระจกเดิมโตต้านะฮะไล่ฝ้าไม่ขาด รางน้ำเดิมนะฮะนี่น่าจะเป็นใบไม้ติดมาจากที่เดิม นะครับ จุดก็ลงจุดพระของพี่ดูสภาพ โอ้โหไม่สะกิดไอของ gift set เดิมที่มีมาให้จากโตต้านะฮะมีมาให้อยู่นะนี่จะเป็นตัวนี้นะครับ accessory นะฮะ emergency set จะเป็นกล่องอย่างนี้เลยพี่นะเป็นกล่องอย่างนี้เลยของโตต้านะครับให้ไปด้วยเลยให้ไปด้วยเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวนอนก่อน นอนก่อนปุ๊บดูด้านหลัง ด้านท้ายนะฮะ ปุ๊บ อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานแม่แรงบล็อกล้อแม่ขันแม่แรงหูล่างนะครับมีมาให้ ยางอะไรนะฮะเป็นล้อเดฟนะคันนี้ นะฮะ ไม่ต้องดูว่าชนหรือไม่ชน นะครับนี่พี่ดูสภาพ นะซีลทางมะพร้าวยังอยู่นะด้านหลังนะ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยคันนี้ ไปหารุ่นนี้อยู่นะราคาตามสภาพเลยพี่ 16,000 โลครับ ไม่มีอีกแล้วนะรองรับน้ำมัน E85 ครับ เบาะฝั่งนี้สวยทั้งๆที่เบาะฝั่งนี้ได้เป็นเบาะที่ใช้งานเยอะสุดนะสำหรับคนนั่งหลังนะฮะ แต่สวยไม่มีสะกิดเลย นะฮะ สภาพ ดูแผ่นเพจหน่อย แผ่นเพจนะครับ ผลิตนะฮะ October นะฮะ ปี 2022 นะ Made in Thailand นะฮะเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง A25A นะชัดๆพี่ เบาะสวยโอ้โห นี่คนนั่งข้างนะบอกคนนั่งข้างนะ ครับ ไม่มีสะกิดเลยนะเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นลงปรับนักพิง ไม่มีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับตัว Minor Change นะฮะ นะครับสวย จัดเลยพี่กันนี้ ใครหาอยู่ให้ไวนะ ครับต้องไวนิดนึงพี่ นะจุดเชื่อมต่อด้านบนหลังคา นะฮะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งพันกระโดดของกูอินเซกชันแล้วนะครับภาษีพรบครับพฤศจิกายน 69 นะฮะบัตรเข้าออกนะฮะสติ๊กเกอร์เข้าออกของกองบิน 641 นะฮะเชียงใหม่นะอันนี้นะครับกระจกบานหน้าเดิมพี่ นะฮะ ไม่มีที่ติ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light ไฟเลี้ยวไฟก่อทางติดปกติครับ ด้านล่างสปอตไลท์มาฮะดูเครื่องหน่อย เครื่องเงียบอยู่นะ ปึ๊บ 2.5 ลิตรนะ209 แรงม้า250 นิวตันเมตรครับ ฝายาวฝาวาไม่ต้องพูดถึงพี่ติ่งกาวยังอยู่นะฮะโอ้โห16,000 โล นะฮะ น็อตสีม่วงนะฮะน็อตยางเน้นเครื่องนะครับ น็อตฝา จัดพี่สติ๊กเกอร์นะฮะสติ๊กเกอร์ใสสติ๊กเกอร์ใส ลูกกลมสติ๊กเกอร์หนึ่งดวงอยู่ครบ <laughs> มันก็ครบอยู่แล้วนะถ้ามีหนึ่งดวงนะครับนี่ นะน็อตฝาค้ำ น็อตฝา นะฮะกระโหลกบางคนด้านใน ปั๊ม ABS นะครับแบตเตอรี่นะฮะแผงฟิวส์รีเลย์ ECU ต่ออากาศ ฝั่งนี้ ถังพักน้ำ นะฮะน้ำมันเบรกครับ โอ้โหไร้ที่ติครับ เดี๋ยวถ้าล้างหน่อยก็คือ สวยมากพี่คันนี้ <laughs> เหมือนป้ายแดงเลยนะเอาป้ายแดงมาใส่ก็คิดว่ารถ ค้างสต็อกอะ <laughs> นะจริงๆใช้งานมา 16,000 โลครับนะรถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะนะครับของบริษัทรถเช่าซูมิโตโมนะฮะแต่บริษัทรถเช่าก็น่าจะนำมาให้หน่วยงานราชการใช้นะฮะซึ่งอยู่ในกองบิน41เชียงใหม่นะครับน่าจะเป็นระดับผู้บัญชาการหรือว่าระดับหัวหน้านะครับที่ใช้อยู่ นะสวยเลยพี่สวยมากคันนี้นะให้ไวแล้วกันนะออกห้าง1,475,000นะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 949,000 บาทนะฮะสมฐานะสมราคาพี่สภาพนี้ต้องราคานี้นะครับสภาพนี้ต้องราคานี้ นะครับ โอ้โหเนี่ยให้ไวแล้วกันนะเบอร์ผมด้านล่าง0 3 2 6 9 9 8 9 8บิมเพชรยนต์นะครับแล้วก็ช่องทางของไลน์แอดนะครับ @66BBB ครับ6 2ตัว B 3ตัว แคปรูปแล้วส่งกันเข้ามานะครับคิดว่าคันนี้น่าจะฮอตสุดเลยนะแชทน่าจะแตกนะโอเคลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ